สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์สำหรับคนรอรักเก่าประจำเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ดูว่ารักเก่าเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะกลับมาไหม เอ่อ เหมือนกับว่าสถานการณ์ของคุณและสถานการณ์ความรักของเขาเป็นยังไงบ้าง เขาคิดรู้สึกยังไงอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ แล้วก็แบ่งแยกอีก สิบสอง ราศีนะคะ เพื่อความละเอียด การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตกนะคะ สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยค่ะ โอเค มาค่ะ สถานการณ์ ชาวกุมภ์นะคะ คนรอรักเก่า สถานการณ์ความรักเป็นอย่างไรบ้าง Wheel of Fortune Page of Wands The World King of Swords แล้วก็ Page of Swords นะคะ คุณค่อนข้างที่จะได้เหมือนกับ เป็นตัวของตัวเองมากขึ้นแล้ว นะคะ ได้เป็นตัวของตัวเองมากขึ้น เริ่มรู้สึกว่า เอ่อ มีความ พร้อมมากขึ้นแล้ว ในเรื่องของ การเริ่มต้นชีวิตใหม่ เริ่มจะปลง ถามว่าปลงไหม มันก็เป็นแนวปลง แต่เหมือนกับว่า ยอมรับโชคชะตาว่าช่วงนี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ เกี่ยวกับคนรอรักเก่า ชาว ชาวกลุ่มคนรอรักเก่าเนี่ยแหละ นะคะ แต่ถามว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีไหม ก็เป็นไปในทิศทางที่ดี แต่ก็ไม่ได้มองว่า มีเรื่องของคนใหม่เข้ามานะคะ แต่แค่ว่าตัวเราเริ่ม เริ่มที่จะเข้าใจ ทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับ สิ่งที่มันผ่านมาแล้วอะไรเงี้ย เออ มัน มันกับว่าเราได้ยอมรับอะไรหลายๆอย่างได้แล้วอะไรเงี้ยนะคะ เออ จนแทบถามว่ารอไหม มันก็ไม่ได้รอแบบจมปักแล้วอะ อืม มันไม่ได้แบบเหมือนเมื่อก่อนที่เคยจมปักที่เคยแบบ ซึมหรืออะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับเขานะ ต่อไป สถานการณ์ ความรักของคนรักเก่าของคุณนะคะ เป็นยังไงบ้าง Chariot Devil ค่ะ King of Pentacles นะคะ โอ้หกเหรียญ แล้วก็ สิบเหรียญนะคะ ความรักของเขาในช่วงนี้จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของผลประโยชน์ ด้านการเงินเป็นหลักนะคะ ด้านการเงินเป็นหลัก มีคนที่กำลังคุยอยู่มากกว่าหนึ่งคน อาจจะมีแฟนแล้ว แล้วก็ เจ้าชู้เหมือนเดิม หรือเขาเรียกอะไรนะ เหมือนกับว่าก็มีบุคคลที่สามเข้ามานะคะ หรือถ้าไม่มีแฟนเนี่ย ก็จะคบแบบว่าหรือคุยในลักษณะของมีตัวเลือกนะคะ ไม่ใช่มีตัวเลือกอย่างเดียว แต่มันเป็นในลักษณะของมีตัวเลือกสำหรับคนที่มีผลประโยชน์กับเขา อืม ใครที่มีผลประโยชน์กับเขา เขาก็จะดูแลดีสักนิดหนึ่งนะคะ อืม เน้น เน้นเรื่องผลประโยชน์เป็นหลักเลยนะคะ ต่อไป ต่อไปเรามาดูความคิดกับความรู้สึกที่เขามีต่อคุณในเดือนนี้นะ คนรักเก่ารู้สึกแล้วก็คิดยังไง เกี่ยวกับกุมภ์นะคะ คนรอรักเก่าในเดือนพฤษภา Queen of Wands เจ็ดถ้วย เจ็ดเหรียญ สองเหรียญ แล้วก็ The Sun นะคะ โอเค อย่างน้อยมันมี The Sun คือแปลว่าเขาก็โฟกัสไปที่สิ่งใหม่ๆ อนาคตของเขา ถึงแม้ว่าเขาจะมีความลังเลอยู่บ้าง เขาคิดถึงไหม เขาคิดถึงนะคะ เขาคิดถึงคุณนะ แต่ก็อย่างที่บอกค่ะว่ามันเป็นการคิดถึงในแบบของตัวเลือกนะ เออ ตัวเขาก็เหมือนกับ เอาจริงๆ ก็ดูอยู่ห่างๆอะ รู้สึกอยู่ห่างๆ ก็ดีแล้วนะที่เขาแบบ ถามว่าจะ support ให้เขากลับมาไหม ในลักษณะที่เขาเป็นในลักษณะแบบเมื่อกี้อะค่ะ นะคะ สถานการณ์ความรักของเขาที่เกิดขึ้นเมื่อกี้มันเกี่ยวกับผลประโยชน์ แล้วก็เรื่องของ เอ่อ มีบุคคลที่สาม มีแบบว่ามีหลายคนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เลือกเฉพาะคนที่มีผลประโยชน์อะ ถ้าเขากลับเข้ามาในลักษณะแบบนั้นอะ มันไม่ได้สร้างผลดีกับตัวคุณเลย ทั้งๆที่ตัวคุณอะ แบบว่าแบบมีความพร้อมแล้วอะ มีความพร้อมที่จะได้ move on มีความ มีความแบบเข้มแข็ง มีความรักตัวเอง มีความที่จะแบบว่าไม่ ไม่จมกับเขาแล้วด้วยซ้ำนะ เออ อ่ะจริงๆ อ่ะ สำหรับอันนี้นะ ก็ไม่แนะนำนะ ที่ถ้าเขากลับมาก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยสนับสนุนนะ เออ คือถ้าเขากลับมาแล้วดี มันก็เป็นอะไรที่น่าลุ้นนะ น่า น่าลุ้น น่าแบบว่า น่าสนับสนุน น่า support อ่ะ อืม ต่อไปตัวคุณรู้สึกยังไงกับเขา แล้วก็คิดยังไงกับเขานะคะ แปดไม้เท้า สามดาบ ยังเจ็บอยู่ Emperor สามไม้เท้า แปดดาบ พยายามที่จะหันหลัง พยายามที่จะไม่รู้สึกอะไร พยายามที่จะแข็งแกร่ง พยายามที่จะ move on พยายามที่จะมองไปข้างหน้า แต่ในบางความรู้สึก เราก็เหมือนกับว่ายังถูกมัด ถูกตรึงด้วยคำสัญญา ด้วย เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ ความรู้สึกนึกคิดอะไรบางอย่าง คำพูดหรืออะไรบางอย่าง เกี่ยวกับเขาอะ เออ มันก็เลยทำให้เราเหมือนกับว่า ไม่ได้แบบว่าไปสุด move on สุด แต่ก็ไม่จมขนาดนั้น นึกออกปะ นึก นึก feeling เป็นระดับเป็นขั้นเป็นขั้นไปอะค่ะ เออ เป็นขั้นเป็นขั้น เอ่อ ในระดับของความรู้สึกที่คุณมีต่อเขาเนี่ย เอา เอาขั้นห้า ขั้นสูงสุดแล้วกันนะ สมมุติ นึกภาพตาม ก็จะอยู่ในระดับของขั้นที่สี่นะคะ ขั้นที่สี่ คือมันใกล้แล้วใกล้ที่คุณจะแบบว่าเป็นไทยจากการถูกผูกมัดด้วยคำพูดความคิดความรู้สึกหรือความรักต่างๆก็ตามที่มีกับเขาหรือแม้แต่ความเจ็บปวดก็ตามนะคะ มองว่าคุณโฟกัสไปในเรื่องของการงานหรืออะไรจะดีที่สุด แล้วก็ถ้าหันหลังให้ได้ อย่างที่ อย่างที่ใจแบบอยากจะหันหลังจริงมันก็จะดีกับคุณมากๆนะคะ ต่อไป เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณเนาะ ห้าไม้เท้าค่ะ อืม อยากเข้าหาค่ะ ประมาณว่ามาหว่านเสน่ห์ใส่เราอะ เป็นเชิงหว่านเสน่ห์บอกว่า คือเหมือนกับว่าเขาเจอความวุ่นวายในความสัมพันธ์ของเขา หรือในสถานการณ์ชีวิตของเขาในช่วงเดือนนี้นะคะ เออ แล้วเขาก็มองหาแบบว่าทำให้เขานึกถึงเราน่ะ เพราะที่ผ่านมาเราจะเป็นฝ่ายที่ support หรือว่าดูแลเขาอะไรอย่างเงี้ย ไม่ว่าปัญหาอะไรก็คือแบบว่าเคลียร์ทุกอย่างได้หมด แต่ตอนนี้มันไม่มีเราแล้วไง และคนใหม่ที่เข้ามามันก็ไม่ได้เคลียร์ได้ทั้งหมด เหมือนกับว่าที่เขาเจอ ที่เขาเคยเจอจากคุณอะไรเงี้ยนะคะ อืม ตรงนี้ แต่คุณลองคิดดีๆ ถ้าเขาเป็นแบบนี้แล้วเขากลับมา คุณรับไว้หรือไม่รับไว้นะคะ แต่จากความรู้สึกนะ อย่ารับเลยนะคะ มัน มันมีความจริงน้อยมากนะคะ ความ ความจริงในเรื่องของความจริงใจ ความจริงหลายๆอย่างในคำพูดของเขาอะ มันน้อยมากที่เขาจะมาพูดกับเรานะคะ ที่เหลือก็นั่นแหละผลประโยชน์นะคะ โอเค ต่อไป บทสรุปนะคะ บทสรุป King of Cups นะคะ อ่ะ มีหวั่นไหวบ้าง Nine of Pentacles นะคะ คุณจะมีคนใหม่เข้ามานะคะ เข้ามาชอบ เข้ามาจีบ เข้ามาแบบว่ารู้สึกดีๆกับคุณ ทำให้คุณหวั่นไหวบ้างอะไรบ้าง อืม แต่เขาเป็นคนที่มาเห็นคุณค่าคุณนะ ส่วนเรื่องของคนเก่าเนี่ย อย่างที่บอกค่ะ มีแต่ปัญหา คิดถึงได้ไหม คิดถึงได้นะคะ และหลายๆอย่างมันต้องแก้ที่ mindset ของเรา ซึ่งคุณจะทำได้ละ คุณใกล้จะผ่านละ คุณใกล้ที่จะแบบขั้นลำดับที่ห้าละนะคะ เดินหน้าต่อถึงแม้ว่าเราจะไม่รู้ว่าเป้าหมายข้างหน้าคืออะไร แต่มันดีกว่าการจมหรืออยู่นะคะ กับปัจจุบัน อยู่กับปัจจุบันแต่เหมือนกับเราอยู่ในอดีตอะ เออ นะคะ ต่อไป เซมซี ขอเพียงโอกาสนั่นไง มันมีความจริงสักเท่าไหร่กัน กับคำพูดของเขา ไปต่อไม่ไหว เพื่อนไม่จริงนะคะ อืม คงจะคนที่เข้ามาจีบแหละนะคะ ส่วนไปต่อไม่ไหวน่ะ น่าจะเป็นตัวเราแหละ อย่าเลย อย่าไปต่อเลยกับคนมันมันไม่โอเคจริงๆอะ คือถ้ามันดีก็จะ support ให้ความรักนะคะ forgive and learning เออ ให้อภัยแล้วก็เรียนรู้กับบทบทเรียนตรงนั้นนะคะ ถือว่ามันเป็นอีกบทเรียนหนึ่งในชีวิตของเราก็แล้วกัน เพราะว่าชีวิตเราคนเราเนี่ย เกิดมาเนี่ยเจอความรักมา อย่างน้อยมันก็ไม่ต่ำกว่าหนึ่งครั้งนะคะ แล้วแต่ละครั้งเนี่ย มันก็เหมือนทำให้เราได้เรียนรู้ ความรักในแต่ละรูปแบบ อืม ถึงแม้ว่าเราไม่ได้อยาก ให้มันเกิดความผิดพลาดแล้วก็เรียนรู้ตรงนั้นเถอะ แต่ว่าเหมือนกับว่าโชคชะตาชีวิตของแต่ละคนนะคะ มันก็กำหนดมา ไม่ไม่เหมือนกัน นึกออกไหมอืม นะคะ แล้วก็จะมีคนเข้ามาจีบคุณด้วยเหมือนกันนะ เป็นคนใหม่ที่จะเข้ามาจีบอาจจะทำให้คุณรู้สึกแบบว่าชุ่มชื่นหัวใจขึ้นมาสักหน่อยนะคะ อย่างน้อยมันก็ทำให้เราลืมคนเก่าไปได้ระยะหนึ่ง ช่วงหนึ่งอะไรแบบเนี้ย อืม ต่อไป สิบสองราศีนะคะ แป๊บนึงนะ เก็บไพ่ก่อน สิบสองราศี อ่ะ มาดูกันว่า สิบสองราศีเนี่ย ราศีใดจะกลับมาหากุมภ์ในเดือนพฤษภานี้บ้างนะคะ เริ่มที่เมษนะ เมษจะกลับมาไหมคะ สองถ้วย Temperance Ace of Swords Queen of Swords สี่ถ้วย เขาคิดจะกลับมาแต่เขาไม่กล้าค่ะ บวกกับว่าปัจจุบันเขาก็มีคนที่กำลังเดทอยู่ แต่อีกนัยนึงเขาก็มีความรู้สึกดีๆกับคุณนะคะ ใจนึงก็อยากจะตัดใจ ใจนึงก็อยากจะเข้าหา แต่ก็กลัวว่า กลัวเสีย เสีย self กลัวเสีย self กลัวเสีย เอ่อ เสียฟอร์ม กลัวแบบเสียหน้าหรืออะไรแบบเนี้ย ก็แบบเราอาจจะไม่คุยกับเขาหรือว่า มัน มันทำให้ feeling ของเขาแบบคล้ายๆว่า drop ลงไปอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าทำได้แค่คิดแล้วก็รู้สึก แต่ก็ยังไม่กล้าที่จะทำอะไรมากมายนะคะ ในการที่จะ กลับมาหาเรา หรือทักมาหาเรานะคะ ต่อไปพฤษภนะคะ พฤษภ กลับมาหากุมไหมคะ อ๋อ The Sun แปดเหรียญเขา move on แล้วอะ อืม เขา move on แล้ว แล้วก็เหมือนกับว่าปัจจุบันอะ ก็จะมีคนในใจนะคะ มีคนในใจ ทุ่มเทกับความสัมพันธ์ปัจจุบันนะคะ แล้วก็ความรู้สึกที่เคยเกิดขึ้นกับเรา มันยังเป็นลักษณะของสามดาบ มันยังมีความเจ็บความทุกข์ความหดหู่อะไรแบบเนี้ยในใจของเขา ดังนั้นเขารู้สึกว่า เขาก็เลยอยากที่จะโฟกัสไปในเรื่องราวของอนาคต แล้วก็ปัจจุบันทำให้ดีที่สุดนะคะ มันยังตามหลอกหลอนนะ เขายังไม่ได้ลืมหรอกนะคะ เขายังไม่ได้ลืมเรา ต่อไป เมถุนนะคะ เมถุนกลับมาไหม โอ้หกถ้วย อืม กลับมานะคะ กลับมาคุย กลับมาแบบว่าแบบที่คุณไม่คาดคิดเลยอะ อยู่ๆก็ทักมา อยู่ๆก็โทรมานะคะ มาคุยดีนั่นนี่ แต่ถามว่ากลับมาแล้วคอมมิตเมนต์ไหม ไม่นะ ไม่ได้คอมมิต แล้วเดี๋ยวเขาก็จะหายไปอีก คือมาแล้วก็หาย เหมือนชีวิตเขาช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างที่จะสับสน สับสนคือเรื่องของเราด้วย เรื่องของตัวเขาเองด้วย อะไรหลายๆอย่าง เอ้ย มันจะเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่า มันจะแบบว่า เอ่อ เกี่ยวกับปัญหาปัญหาอะไรมัน มันจะแบบว่าเกิดขึ้นอีกไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็เลยเหมือนกับว่า เออ โอเค งั้นตัดบทดีกว่า ก็หายไปหรือเงียบไปเหมือนเดิมนะคะ คล้ายๆเข้ามาให้ความหวังน่ะ ต่อไป กรกฎ กรกฎกลับมาไหมคะ Magician Chariot เขามีคนใหม่ที่กำลังคุย แล้วก็มี มีเราอยู่ในความรู้สึก แต่เขาก็ยังสับสนอยู่ว่าเขาจะยังไงดี เขาจะไปทางไหน เขาจะย้อนกลับไปในอดีต เขาจะเดินหน้าต่อไปในอนาคต เนี่ยค่ะ เป็นฟีลลิ่งของความแบบสับสนกับสับสนอยู่ในใจนะคะ เออ Hierophant Justice สิบไม้เท้า คือเหมือนกับว่าไอ้ปัญหาหรือความรู้สึกเก่าๆอ่ะ มัน มันยังคงอยู่กับเขา เขายังแบกมันอยู่นะคะ แล้วมันก็ไม่เป็นอะไรที่แฮปปี้เท่าไหร่ด้วย อืม ทำให้เขาเหมือนกับเออย้อนกลับไปว่าสิ่งที่เราตัดสินใจตอนนั้นอ่ะ มันตัดสินใจดีแล้วหรือยังอะไรเงี้ย มันเขาจะต้องเคลียร์กับตัวเองก่อนนะคะ ในเดือนนี้ อืม ต่อไป สิงห์นะคะ <coughs> สิงห์กลับมาไหมคะ Lovers High Priestess King of Pentacles โอ้ Page of Pentacles นะคะ คงไม่กลับมานะคะ เพราะว่า เอ่อ ดูเหมือนกับว่า ปัจจุบันน่ะ คือเขามีความรักความสัมพันธ์ แต่เป็นความรักที่เปิดเผยไม่ได้ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ เหมือนกับ เป็นความหลงอะ หลงมากกว่ารักนะ จากที่ดูนะคะ มันเป็นความหลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ เหมือนกับว่าความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันเป็นอะไรที่ยัง ยังไม่โอเคอะ คือเขายังไม่รู้สึกปลง หรือว่ารู้สึกรัก หรือรู้สึกคิดถึง มันเป็นฟีลแบบความเจ็บปวด ที่ผ่านมา ไม่ว่าเขาจะทำร้ายคุณหรือคุณทำร้ายเขา หรือใครทำร้ายใครก็ตาม ความเจ็บปวด ความเสียใจมันยังอยู่ เขาเลยรู้สึกว่าขอโฟกัสกับความหลงของเขาดีกว่านะคะ ว่ามันเป็นอะไรที่ใหม่ ใหม่แล้วก็เลยเป็นอะไรที่หลง และก็เป็นอะไรที่มันเป็น โปรโมชั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อไปกัน กันจะกลับมาไหมหาพฤษภ อ่า หากุมเนาะ Hermit เขาคิดถึงนะ The Star สิบถ้วย อืม เขาคิดถึง แล้วก็คิดถึงช่วงเวลาที่ผ่านมาด้วย นะคะ ช่วงเวลาที่ผ่านมา ช่วงเวลาที่ใช้เวลาด้วยกัน เขาคิดอยากจะกลับมานะคะ มีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เขาจะกลับมา แต่ขออย่างหนึ่งได้ไหมว่าอย่ากดดัน นะคะ หากเขากลับมาแล้วอะ อย่าแบบมีคำถามลักษณะที่แบบว่า เอ่อ จะกลับ เอ่อ จะคบกันหรือยังไง หรือว่าแบบกลับมาคบใช่ไหม เธอมีใครหรือเปล่า อะไรเงี้ย มันเป็นความกดดันสำหรับเขาว่าเขาอยากให้เราแบบ smooth กว่านี้นะคะ ดูแบบอ่อนอ่อนกว่านี้สักหน่อย มันก็น่าจะดี นะคะ น่าจะดี ต่อไป ตุล ตุลกลับมาไหมคะ Knight of Wands แปดเหรียญ King of Pentacles นะ Move on แล้วนะคะ เดินหน้าต่อแล้วในความสัมพันธ์นะคะ ยังไม่มีเกณฑ์ที่กลับมานะคะ ต่อไป พิจิก พิจิกกลับมาไหมคะ สิบถ้วย Death Page of Pentacles โอ้ เขายังไม่พร้อมจะกลับอะค่ะ เขายังไม่พร้อมจะกลับมาบวกกับว่าความสัมพันธ์ทุกอย่างอะ ถ้ามันจบก็คือจบ อืม ถ้ามันจบก็คือจบ จบแล้วจบเลย แล้วเขาก็มีฟีลลิ่งแบบว่า ขุ่นเคืองเกี่ยวกับเราอยู่ด้วยเหมือนกันนะคะ ยังเคืองยังรู้สึกไม่โอเคอะ อืม ต่อไป ธนูนะคะ ธนูจะกลับมาหากุมไหมคะ ธนูจะกลับมาหากุมไหม Queen of Cups โอ้มีแต่ไพ่น้ำ Ace of Pentacles King of Wands อืม ก็อาจจะขอโอกาสหรือว่าแบบว่า มีโอกาสได้คุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่โอกาสนี้มันไม่ใช่โอกาสในด้านของความรักเนาะ เพราะว่าปัจจุบันเขา มีชีวิตใหม่ ที่ลั้นลาอย่างที่เขาอยากเป็น ลั้นลาอย่างที่เขาต้องการโดยที่ไม่มีความสัมพันธ์ไหน มาเกี่ยวข้องนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่คิดถึงนะคะ ยังคิดถึงยังมีความรู้สึกที่ดีกับคุณอยู่ แล้วก็อยากจะรู้ว่าคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ แต่ถ้าถามถึงว่าถ้าเรามีความหวัง ให้เขาเนี่ยนะคะ กลับมาคบกับเราแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มัน มันอาจจะไม่ได้เป็นไปในลักษณะนั้นเนาะ ต่อไป มังกร มังกรนะคะ กลับมาไหมคะ มังกร Ace of Swords เจ็ดดาบ Hierophant เขายังมีความห่วงใยคุณอยู่นะ เขายังส่องคุณอยู่ แต่เขายังตัดสินใจไม่ได้ว่าเขาจะกลับมาดีหรือเปล่านะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาเขาก็หันหลังมาค่อนข้างนาน ค่อนข้างไกลแล้ว เขาใจหนึ่งเนี่ยพยายามตัดใจ แต่ก็ตัดไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังมีความห่วง ยังมีความห่วงในตัวคุณอยู่ว่าคุณโอเคไหมชีวิตในช่วงนี้ต่างๆ นั่นโน่นนี่เป็นยังไงบ้าง ได้ส่องก็ยังดี ต่อให้เขาบล็อกกันไปก็อย่าลืมนะคะว่า account หลุมมันก็สร้างขึ้นมาได้เหมือนกันในการส่อง เนาะ อย่าได้ใช้คำว่าบล็อกไปแล้ว แล้วเขาจะนี่ได้ยังไง ก็อย่างที่บอกนะคะ ถ้าคนมันจะกลับ ต่อให้บล็อกยังไงมันก็หาหนทางที่จะกลับมาหาเราได้อยู่ดีนะคะ ต่อไปกุมภ์ค่ะ กุมภ์จะกลับมาไหมคะ แปดถ้วย เขาหันหลังให้เราแล้วยังไง Tower Justice โอ้โห คืออีโก้เขาค่อนข้างสูงจัดจัดจ้าน แล้วความรู้สึกทุกอย่างที่ผ่านมาหรือความรักสำหรับเขาอะมัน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 จบมันพังไปหมด สำหรับเขานะ แล้วเขารู้สึกว่าการตัดสินใจตรงนั้นมันน่าจะเป็นอะไรที่ ดีที่สุดสำหรับคุณแล้วก็สำหรับเขาแล้วนะคะ เขาขอเดินหน้าต่อดีกว่า ถ้างั้นเราก็ต้องเดินหน้าต่อเหมือนกันนะ เพราะดูแล้วแบบ ยังมีความเคืองเคืองขุ่นๆอยู่ในใจอะค่ะ อืม ต่อไปมีน มีนกลับมาไหมคะ Judgment สิบดาบ Page of Wands สี่ไม้เท้า The Sun อาจจะได้ยินข่าวคราวอะไรบางอย่างจากเขา เขายังเจ็บ เขายังจุกเรื่องของเราอยู่ ไม่ว่าเราจะทำให้เขาเสียใจหรือเขาทำให้เราเสียใจก็ตาม ความเจ็บ ความรู้สึกผิดหรือบาดแผล มันยังอยู่ เขาไม่เคยลืมนะคะ เออ เขาไม่เคยลืม แล้วก็ปัจจุบันเขาก็เหมือนจะมีความรักครั้งใหม่ มีความสัมพันธ์ครั้งใหม่ที่ เอ่อ กำลังเดินหน้าไป ไปได้ดีนะในช่วงนี้เนาะ อืม ครบแล้วเนาะ โอเค คลิปของกุมก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ